เอาเดินมา ถือเตามาน้อง ถือเตามาถือเตามาช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยให้ความร่วมมือ นะ ใช้ต้มทั้งหมดเนี่ย ยกเตามา
เอาวาง
ไมโครเวฟเอาไปด้วยเขาไว้ใช้โอเค กัญชาเมื่อกี้ชี้แล้วใช่ไหมพี่แหลม เดี๋ยวคันที่สองใครขับอ่ะ ไปช่วยพี่เขาด้วยเอารถออกมาพี่นายเอาใบมาเลย เขาไม่ได้ซื้อมาไว้ขายแต่เขาซื้อมาเพื่อผลิต นะ พี่นายออกมา เอาใบออกมา รถออกไปตรวจสอบทุกคันนะไม่รู้ลักใครมาบ้าง เอาใบมาทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเขาเอามาใช้ต้มผลิต เอามาหมดเลยใบอ่ะ ขนทีละคน เอาทีละคนขนไปทีละคน มึงทั้งผลิตนะ ทั้งยาแก้ไอทั้งไอ ฮะทั้งกัญชา ทั้งยาบ้า นะทั้งเค นั่งลงเหยียดขา ไล่ดูไล่ดูในห้องด้วย
ครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ X ฝั่งนู้นใช่ไหม
กิจการนี้นะครับ ก็ยอมรับว่าต้องเร่งต้มเพราะว่าใกล้จะ สงกรานต์
ครับประกอบด้วยกระท่อมนะครับไอซ์นะครับกัญชา ยาบ้า แล้วก็เคตามีนนะครับ แล้วก็สำคัญสุดคือ on top นะครับ เพื่ออยาก
น้ำอ้อยไหม
ประมาณกี่ขวดเนี่ย
พี่แหลมกี่ขวด
ประมาณ กี่ขวด
นะครับ ก็ทำมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าการ
ถึง100ไหม